สวัสดีครับ ข้าพเจ้านายพรปวีแสงฉาย ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร ยี่สิบสาม ปี อยู่จังหวัดอ่างทอง ซึ่งปัจจุบันก็ยึดหลักในการทำเกษตรโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาประยุกต์ใช้ในภาคการเกษตร
โดยกิจกรรมทางการเกษตรในพื้นที่จำนวน ห้า ไร่ หนึ่ง งาน ประกอบด้วย การปลูกข้าว การปลูกพืชผัก ไม้ผล ไม้ยืนต้น การเลี้ยงสัตว์น้ำ การเลี้ยงสัตว์ การทำปุ๋ยหมัก และการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งปัจจุบันได้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสผก.ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง นายพรปวีแสงฉาย ดำเนินชีวิตตามวิถีพอเพียง พึ่งพาตนเอง ไม่ก่อภาระหนี้สิน อยู่กินแบบวิถีดั้งเดิม พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอยู่เสมอ รักสิ่งแวดล้อม และอนุรักษ์ประเพณีแบบดั้งเดิม เป็นผู้หมั่นศึกษาหาความรู้ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองและพัฒนาชุมชน โดยทำงานในหน้าที่ของตนอย่างสุดความสามารถ มีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น จนเป็นตัวอย่างและสามารถถ่ายทอดให้กับสมาชิกในชุมชน รวมถึงการมีการรวมกลุ่มให้สมาชิกในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยนายพรปวีแสงฉาย ทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้การพัฒนาชุมชนเป็นไปอย่างยั่งยืน นายพรปวีเป็นผู้นำชุมชนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการจัดการตนเองอย่างยั่งยืนและสมดุล ทั้งในด้านทรัพยากร ด้านการผลิตและการแปรรูป ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ในการหาแนวทางแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตร อาทิเช่น การแก้ไขปัญหาปลาที่เลี้ยงในบ่อไม่เจริญเติบโต และตายเป็นจำนวนมาก ด้วยเทคนิคการเลี้ยงปลาแบบนาข้าวไร่เลน การใช้ฮอร์โมนสกัดจากธรรมชาติ ช่วยการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำ สูตรฮอร์โมนไข่ การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เทคโนโลยีชีวภาพ ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ชุมชนบางเสด็จ ภายใต้มูลนิธิจำเนียรสารนาค มีการให้ความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ เน้นการลดต้นทุนและเศรษฐกิจพอเพียง การจัดตั้งกลุ่มสัมมาชีพบ้านป่าขาว กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองขโมย และผลักดันสินค้าให้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดอ่างทอง นอกจากนี้ นายพรปวียังรับหน้าที่เป็นอาสาสมัครให้แก่หน่วยงานภาครัฐของจังหวัด และยังรับหน้าที่เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น การถ่ายทอดความรู้ การเลี้ยงปลาด้วยวิธีชีวภาพ เพื่อลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรแกนนำจากชาวลาว การเผยแพร่ความรู้ เทคนิค ประสบการณ์การทำเกษตรแบบผสมผสานให้แก่หน่วยงานภาครัฐ เกษตรกร และประชาชนที่สนใจ
เราทำงานร่วมกับชาวบ้านมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ภัยแล้ง น้ำท่วม ภัยพิบัติด้านต่างๆ เรามีการพูดคุย เรามีการรวมตัวกันพูดคุยเพื่อหาทางออก สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานมาแต่ต้น หน่วยงานราชการเองก็เข้ามาพูดคุย ขอให้เปิดการศูนย์การเรียนรู้ด้านอื่นๆ ขอให้เป็นอาสาสมัครด้านต่างๆ เพื่อให้ช่วยเหลือเกษตรกรพี่น้อง สิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจให้เราอยากจะทำงานต่ออย่างไม่หยุดยั้ง ผู้นำชุมชนแต่ละ หมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอ เขาจะให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดี เปรียบเสมือนว่าเขาเปิดบ้านต้อนรับเรา แค่นี้เราก็อยากจะทำให้เขาพูดง่ายๆว่าจะทำให้ตายไปเลยข้างหนึ่ง
นายพรปวีแสงฉาย มีผลงานที่เผยแพร่ทางสื่อต่างๆมากมาย เช่น วารสารการประชุมวิชาการองค์การเกษตรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ภาคกลาง เรื่อง เทคนิคการเลี้ยงปลาแบบนาข้าวไร่เลน เอกสารองค์ความรู้ปราชญ์ปลานิล สำนักงานวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด กรมประมง หัวข้อ เลี้ยงปลานิลร่วมกับปลาชนิดอื่น เอกสารสัมมาชีพต้นแบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิจกรรมไร่นาสวนผสม ตามโครงการยกระดับความคิดติดอาวุธทางปัญญา สร้างสัมมาชีพทั่วแผ่นดิน สื่อประชาสัมพันธ์การผลิตสัตว์น้ำปลอดภัย มาตรฐาน จี เอ พี กรมประมง โดยสำนักงานประมงจังหวัดอ่างทอง รางวัลต่างๆที่ได้รับอาทิเช่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลเกษตรสัมมาชีพดีเด่น ระดับจังหวัด สภาเกษตรแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลเกษตรกรดีเด่น ระดับจังหวัด สาขาไร่นาสวนผสม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศเกษตรปราดเปรื่องดีเด่น สมาร์ทฟาร์มเมอร์ ต้นแบบด้านประมง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกษตรปราดเปรื่องดีเด่น สมาร์ทฟาร์มเมอร์ ต้นแบบด้านข้าว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนายพรปวีแสงฉาย เป็นผู้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้มีความพอประมาณในการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งยังคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน